อ่ะสวัสดีครับ เอ่ออย่างที่เราอย่างที่ผมได้ได้ ทดสอบกันไปเมื่อวานนะครับ การเดินของนาฬิกา Seiko ไฟว์ Sport ที่ผมซื้อมาเรือนนี้นะครับ จากจากที่ผมได้ทดสอบเมื่อวานเป็นคลิปที่แล้วเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา เกือบเกือบ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ตอนนี้มาวันนี้นะครับผมแล้วก็เอามาทดสอบอีกรอบหนึ่งตอนนี้เวลา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ เราจะมาดูความแตกต่างจากที่เราตั้งไว้เมื่อวานเนี้ยระหว่างนาฬิกา ไซโก้นี้กับเวลา โลก นะแตกต่างกันยังไงนะครับ อตอนนี้ผมขออนุญาต ไปที่ sync sync เวลาก่อนนะครับ sync เวลาก่อนเพื่อว่าจะได้เห็นว่าเวลาตอนเนี้ย มันตรงกับเวลาโลกแค่ไหนนะครับตอนนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับอ่าผมกด sync นะครับผมกด sync แล้ว อ่า sync เรียบร้อยนะครับ sync เรียบร้อยจากอินเทอร์เน็ตเวลาก็จะเป็นมาตรฐานนะครับเวลาไทยก็จะมาตรฐานละซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีแล้วก็ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด วินาทีนะครับ และมาดูกับนาฬิกาที่เราตั้งไว้ครับทีนี้ ตั้งไว้ นะครับ อ่าดูนะ จากที่เราเซตกันไปเมื่อวานนะครับเซตกันไปเมื่อวานนะตอนนี้เวลาโลกอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า สิบสี่ สิบห้า วินาที เวลาในนาฬิกาไซโก้ของผมตอนนี้คือ คือ เดี๋ยวนะครับเราจะโฟกัสกันนะ ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบแปดนาที แล้วก็เข็มวินาทีที่กำลังเดินอยู่ครับเข็มวินาทีที่กำลังเดินอยู่ โอเคนะครับ อ่ะซึ่งกำลังเดินมาที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ดูเวลาโลกครับตอนนี้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าไปกำลังสามสิบครับสามสิบ นาฬิกาของผมยังไม่ถึงยี่สิบเก้าเลยครับตอนนี้ ครับ ยังไม่ถึงยี่สิบเก้าเลยกำลังเดินเข้าสู่ยี่สิบเก้าครับ กำลังเดินเข้าสู่ยี่สิบเก้า อ่าตอนนี้ยี่สิบเก้าตรงตอนนี้ยี่สิบเก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า กล้องจะโฟกัสไม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้ยี่สิบเก้าวินาทีสิบ สิบวินาทีสิบเอ็ด สิบสองในขณะที่ตรงนี้ครับเวลาสากลอยู่ที่ เวลาโลกอยู่ที่ ยี่สิบสามศูนย์สามเจ็ด นะครับ อ่าทีนี้ดูนะผมจะคิดความแตกต่างของเวลาว่ามันต่างกันกี่วินาทีนะครับ กี่วินาทีนะ ตอนนี้ผมจะให้เข็มวินาทีของผมเดินไปถึง สามสิบ ก่อนนะ มันก็จะเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตรงนะครับ แล้วก็จะดูเปรียบเทียบกันระหว่างเวลาโลกเนี่ย เวลาเวลาเวลาที่เทียบจากอินเทอร์เน็ตนะ <coughs> มันต่างกันแค่ไหนนะครับ ในวันหนึ่งนะในยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดีนักนะครับ อ้าวตอนนี้ ถึงแล้วครับ เข็มสั้นของเข็มวินาทีของผมเดินมาถึง สามสิบ ปุ๊บ สามสิบ เป๊ะ สามสิบ นะครับ ไปดูเวลาตรงนี้ครับ สามสิบเอ็ด กับอีก ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสอง วินาทีนะครับตอนนี้ สามสิบเอ็ด กับอีก ยี่สิบสอง วินาที นั่นหมายความว่า เกือบจะหนึ่งวันเนี่ย เวลาที่เดินจากไซโก้ตัวนี้กับเวลาสากลเนี่ย มันจะห่างกัน หนึ่ง นาทีกับอีก ยี่สิบสอง วินาที หรือประมาณ แปดสิบ วินาที ท่านพอเข้าใจใช่ไหมครับ พอเข้าใจนะ อย่างตรงนี้ สามสิบเอ็ด นะครับเนี่ย สามสิบเอ็ด ห้าห้า นะครับ สามสิบเอ็ด แล้วก็ไป สามสิบสอง ครับ สามสิบสอง ปุ๊บของผมยังอยู่ที่ สามสิบ กับอีก สี่สิบ วินาที ซึ่งต่างกันอย่างที่บอกประมาณ แปดสิบ วินาที ต่อวันนะครับเนี่ย ต่อวัน นะ ผมเลยมาอัดคลิปนี้เพื่อเพื่ออยากแสดงให้เห็นว่า เอ่อ เครื่องของผมซึ่งซื้อมาได้ไม่นานมากเนี่ย มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ นะอยากจะให้พิจารณานะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้อีกรอบหนึ่งนะ